สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอล International Champion Cup สองพันสิบเก้า นะครับ หรือ ไอ ซี ซี นะครับ เกมที่เราจะได้ชมกันนะครับ ยูเวนตุสครับพบกับ Tottenham hotspur นะครับ ยูเวนตุสแชมป์กาโชเซเรียอาล่าสุดนะครับ และ Tottenham hotspur รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ มาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงครับ เริ่มฝั่งยูเว่ก่อนผู้รักษาประตูเป็น วาเชเชสนี่ครับแห่งหลังก็มีคิเอลินี่ เมลเดอริส อเลสซานโด เจ้าคอนเซโล แดนกลางใช้ เอมเดรชาน เพียนิต อารอนแดมซี่ครับ ตัวรุกก็จะเป็นคริสเตียโน โรนัลโด เบนาเดสกี้ และมาริโอ มาซูกิตนะครับ ส่วนสเปอร์ครับ ผู้รักษาประตูเป็นฮิวโกโยริส แผงหลังก็จะมียันเฟตองเกน โทนี่ อันเดอร์ไวเดล แดนนี่ โรส เซต ออริเย ตรงกลางครับเป็นเอริกไดเออร์ วิเตอร์ วันยาม่า ลูคัส มูรา ซองฮูมิน คริสเตียน เอริกเซน และหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่ เคนนะครับ นี่คือชุดเก่ง ของทั้งสองทีมเลยนะครับ แต่ว่ายูเว่นี่ลายจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยนะครับ ปกติจะเป็นลาย ขาวดำแบบ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นแถวอะครับ อันนี้เป็น ซีกหนึ่งขาวซีกหนึ่ง ดำอะครับ ปกติมันจะขาวดำสลับกัน แดนนี่โรส เฟตองเกน ไปที่วันยามา ไดเออร์ ดีดไปที่แฮร์รี่เคน แดนนี่โรส สองโมเมนต์ให้เคนหลบลงไปครับ เคนนี่ดักได้ไม่ฟาวนะครับ เจ้าคอนเซโล รัมซี่ เจ้าคอนเซโล เบเนเดสกี้ โรนัลโดให้มาสุกิต มาสุกิตต้นเกี่ยวแล้ว ไดเออร์ให้แฮร์รี่เคน เคนติดรัมซี่อาร์ฟยังได้อยู่ เอริกเซนให้วันยามา เอริกเซน เปิดมาวันยามาให้แฮร์รี่เคน เคนโดนดักก่อนครับ อ่า ถึงจะไปที่เชสนี่ เจ้าคอนเซโล อเลสซานโดร ไปที่เบเนเดสกี้ คอนเซโล ไปเบเนเดสกี้อีกครั้ง คิเอลินี่ แรมซี่ เป็นเกมนัดแรก ของ ICC สองพันสิบเก้า ทั้งคู่เลยนะครับ เอมเรชาน อาร์เปียนิชให้โรนัลโดมาที่เปียนิช เปียนิชวางไป เซกโอเรเยมงออกมา โรนัลโดให้มาสุกิต แต่ว่า เร็วถึงก่อน สเปอร์เพิ่งจะเสียทางด้าน ฮิรันทิปเปียไปนะครับ ทิปเปียย้ายไปที่ แอตเลติโกมาดริดครับอาร์บอลมาที่วันยาม่า เล่นไม่ได้ครับโดนเคลียร์ออกมา บอลอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโด เหินไปที่เอมเรชาน เพียนิชโรนัลโดให้คีเอลินี่โรนัลโดคีเอลินี่อีกครั้งไปเพียนิชโรนัลโด เพียนิชไปที่อเล็กซานโดโดนจิ้มโดยแฟตองเกนยังได้อยู่ครับ เพียนิชบอลอ้ามันแรงไปแล้วครับ แฟตองเกน เปิดมาบอลส่งมินถึงก่อนครับ วันยาม่า เอริกเซน ไดเออร์ เซออริเย อาเดเวเรลไปที่เซออริเยครับ เซออริเยอ้าฟาวก่อนแล้วครับ อืมจังหวะ แรมซี่ครับ แรมซี่เองก็มาจาก ทีมลอนดอนตอนเหนือเหมือนกันนะครับนั่นก็คืออาร์เซนอลนะครับ แฟตองเกนให้วันยาม่า แดนนี่โรส เอริกเซน วันยาม่า บอลติดเพียนิส เดริชอเลสซานโดร ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วครับเดริช ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ช่วยให้อาแจ็กซ์นั้นมาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่สุดท้ายนี่ครับมาเสร็จ Tottenham hotspur ครับโรนัลโดเปิดมาเอมเรชานไม่ถึงเบนาเดสกี้โดนหม่งมาในโรสแล้วไดเออร์เคลียร์ออกไปครับ เดี๋ยวคอนเซโลให้อเล็กซานโดครับแรมซี่ ตอกส้นมาสุกิต ไม่ถึงครับโลคัสโมราขึ้นกลับไปที่โยริส แดนนี่โรสให้แฟตองเกน ซองฮุมิน แฟตองเกนครับไปที่ไดเออร์ เซนโอริเย อันเดเวเรลไปที่ลูคัสโมรา ลูคัสโมราวางยาว ไม่ได้ครับอาจจะยังได้อยู่ครับสเปอร์ยังตัดมาได้วันยาม่าให้แฮร์รี่เคน ติดอารอนแรมซี่ครับเอเรชาน ไปโรนัลโดคืนเอเรชานแล้ววางแล้วครับ มาสุกิตเล่นไม่ได้โรนัลโดให้ตรงนี้ก็ติดซองฮูมินครับแหมลงมาช่วยเกมรับครับซองฮูมิน เซนโอเรเยไปที่ลูคัสมูราคริสเตียนเอริกเซน วันยาม่า ข้ามไปที่แซโอเลเยแต่ต่อมาแฮร์รี่เคนเคนเปิดเปิดมาอู้ถึงด้วยครับโอ้โหซองมินได้ขกมาแต่ super save ครับเชสนี่ โอ้โหอ้าวเอมเรชานเกือบโดนเอริกเซนแย่งไปเอมเรชานยังได้อยู่ เอมเรชาน เห็นจะไปที่เคลินี่อเลสซานโดร แรมซี่ มาสุกิต เอมเรชาน เพนิสเอมเรชานไปที่เพนิส โรนัลโด แรมซี่แรมซี่บอลฉลับมาที่เบนาเดสกี้หักเข้ามาแล้วก็เป็น น่าจะเป็นแรมซี่แล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ Juventus ขึ้นนำครับโอ้โห แม่ ยูเว่โต้กลับมาแล้วได้ประตูครับโอ้โหเซ็งเลยครับโยริส แม่ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งนะครับบอลจากริมเส้นนะครับฝั่งซ้ายครับเบนาเดสกี้ ตบเข้ามาให้แรมซี่ดูกันอีกครั้งครับจากเริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะครับ ก่อนที่เคาะไปเข้ามาแรมซี่ไปที่เบนาเดสกี้แล้ว ไหลเข้ากลางมาให้กับแรมซี่ครับ โล่งๆเลยครับโอ้โหโยริส ไปยืนตรงเสา แรกก่อนนะครับแหมพอบอลทะลักมาเนี่ยแรมซี่ก็แทบจะ จ่อๆเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับยูเว่ขึ้นนำครับโอ้มานำในช่วง ท้ายครึ่งแรกแล้วก็จบเกมครับในครึ่งแรก Juventus ครับนำ Tottenham hotspur อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับประตูขึ้นนำจาก อารอนแรมซี่นะครับ ชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ฟุตบอล ICC สองพันสิบเก้า ครับ Juventus กับ Tottenham hotspur ครับอ้าวจังหวะนี้ซองมินซองมินไม่ผ่านเจ้าคอนเซโลสเปอร์ได้ทุ่มครับแต่นี่โรสจะเป็นคนทุ่ม ทุ่มมาครับเอริกเซน วันยามาเอริกเซนโดนจิ้มโดยคิเอลินี่ โรนัลโด โรนัลโดวางมาสุกิตมงแม่โหนไปหน่อยอันเดเวเรลดวลกันครับบอลไปถึงไฟตองเกนวันยามาคือไปที่เอไดเออร์ ไฟตองเกน บายามา ติดเปียนิชครับบอลอยู่ที่เอมเรชาน ให้มาโรนัลโด จีมาที่แรมซี่แรมซี่ให้มาสุกิตมาสุกิตไม่ผ่านครับไดเออร์กลับไปที่โยริส ไฟตองเกนให้ซองโฮมิน แดนนี่โรส โดนพินิชแย่งไปแล้วโรนัลโดก็ติดวันยาม่าครับ ไดเออร์ แซออริเย เหลือไปที่ฮิโกโยริส แดนนี่โรสให้ซองฮุมินครับ วันยาม่า ไดเออร์ ออกซ้ายที่ซองฮุมินเอริกเซนซองฮุมินเอริกเซนชิงกันนะครับ ซองฮุมินไหลไปที่แดนนี่โรส แดนนี่โรสซองฮุมินเข้าในมาที่เอริกเซนในกรอบเขตโทษยิงติดบล็อก เอมเรชานหัวทิ้งออกไปครับ ยังได้ลุยต่อครับสเปอร์วายามาให้ไดเออร์ แซโอริเยครับมาลูคัสโมราไดเออร์แซโอริเย แซโอริเยเปิดมาโอ้เดอริสโอ้โหแต่แม่ บอลไปเข้ามือเชสนี่ครับยังดีครับแม่มีแฮร์รี่เคนมากดดันจากด้านหลัง ชานให้โรนัลโดโดนแฟนนกอนเสียบไม่ฟาวแต่ยูเว่ยังได้ลุยต่อนะครับเพนิสวางมาที่มาสุเกติโคโคโหตรงตัวเบเนสเก้ซ้ำอีกทีก็ติดเซฟครับโอโยริส super save โรนัลโดโดนบล็อกครับโอ้โห โอ้สองเซฟครับของทางโยริสอ่าสเปอร์รอดไปครับโอ้ยูเว่ยังได้ลุยต่อด้วยเดลิสอเลสซานโดไปที่เครินี่เอเบรชาน เครินี่ ชานให้โรนัลโด มาสุกิตมาสุกิตจะจ่ายติดครับสองมินขึ้นไปที่โยริส แซกอริเยให้อันเดบาเรล คาสโมราขึ้นไปที่แซกอริเยอีกครั้ง แซกอริเยไปที่ลูคัสโมราไหลไปอาครับแซกอริเยแซกอริเยไปมีเดลิสมาตั้งคืนลูคัสโมราแล้วไปที่แซกอริเยแซกอริเย อริเยเลือกยิงเองโอ้โห โอ้ตน น่าจะติดเซฟของเชสซี่ครับโอ้โหแซกอริเยไม่เลือกให้เพื่อนครับเลือกที่จะยิงเองครับอ่า ชิงกันดูโอ้โหแซกอริเย โอ้โห ยิงไปติด อ่าเป็นลำตัวของเชสนี่ครับโอ้โห มีเพื่อนรอครับแต่ไม่ได้ให้ครับ มาลุ้นกันต่อครับลูกเตะมุมของท่าน Tottenham hotspur นะครับเอ็กเตียนเอริกเซนเปิดมา เชสนี่ชกมาครับแถวสองแดนนี่โรสอ้าวโดนมาสุกิตแย่งตัดไปครับ มาสุกิต โลคัสมูล่าตามแต่ อยู่ยังได้อยู่เจคอนเซโลให้มาสุกิตไปที่คีเอรินี่ วานยาม่าติด โอ้แรมซี่โดนวานยาม่าแย่งตัดไปนะครับเอริกเซนให้ไดเออร์เอริกเซน ไดเออร์ อ้าวเสียบอลไปแล้ว เบเนเดสกี้อ้าวจ่ายแล้วเป็นบอลของลูคัสมูล่า เปิดข้ามไปที่แฮร์รี่เคนเอาลงตวัดเข้ามาติดเดอริสครับเอริกเซนรอชาร์จแล้ววายาม่าซ้ำอีกทีโอ้โห ไม่เข้ากรอบนะครับลูกยิงของวิกเตอร์วายาม่าครับ เดี๋ยวแฮร์รี่เคนเอาลงเปิดมาแม่ โดนฟาดครับเดลิสแล้วแดนนี่โรสยิงลูกนี้ก็ข้ามคานออกไป เหลือสิบห้านาทีครับ Juventus นำ Tottenham hotspur อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไดเออร์ เอริกเซนให้แฮร์รี่เคน ลูคัสโมรา ลูคัสโมราแล้วไหลเรียดไปลึกครับไปถึงเชสนี่ เฟียงออกมาครับให้เพนิช ชานวานยาม่ากดดันอ้าวเป็น วานยาม่าฟาวครับ ผู้ตัดสินน่าจะแค่เตือนเท่านั้น เอเมเรชานถึงก่อนนะครับเอเมเรชานแล้วโอ้ชนเลยครับวันยามา คีรินี่ครับ เปิดยาว บอลมาที่โรนัลโดแต่ โรส ถึงก่อนครับ โยริสไปที่ซองฮุมิน วันยามา ซองฮุมิน เจอกันครั้งล่าสุดก็ย้อนกลับไปสองฤดูกาลก่อนนะครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เดเรอาลี่ครับลงไปแทนซองฮุมินครับ เปลี่ยนตัวครับฝั่ง Tottenham hotspur ชานทุ่มมาให้เพนิช ติดแฮร์รี่เคนครับ ชาน ไปที่เดริช เอมเรชาน เพนิช วันยามาฟาวมีสิทธิ์โดนเหลืองนั่นนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินเตือนไปแล้ว อาจจะไม่โดนครับจังหวะตัดฟาว ถอดเอาลูคัสโมราออกครับแล้วส่งเอริกลาเมล่าลงไป เคดินี่หนีเคนมาได้ชานให้ เนสกี้บาสุกิต แรมซี่ บาเนเดสกี้อเลสซานโดร เคนจิ้มตัดไปได้เอาแล้วครับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคน ดูว่าแฮร์รี่เคนจะทำอย่างไรครับแฮร์รี่เคนไปเองแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนอู้ยังได้แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนเอมเรชานมาครับโอ้โหแถวสองไดเออร์จ่ายติดชานครับ มาสกิดขึ้นที่เอเบรชาน เอเบรชานวางยาวไปที่โรนัลโด เล่นไม่ได้ อ้าว มีจังหวะ โอ้โห โปรเซนให้เล่นต่อครับ แดนนี่โรสไปที่เดเรอาลีวานยาม่าทดสองนาทีนะครับ เอริกเซน แดนนี่โรส อาลีให้แดนนี่โรส เคน เคนเปิดมาลาเมล่า ลาเมล่าซัดติดบล็อกครับ เอริกเซนยังได้อยู่ เอริกเซนแล้วซัดอีกทีมาไม่เข้ากรอบครับ โอ้โห เกือบจะตีเสมอได้ แล้วก็จบเกมครับ ยูเวนตุสครับ เฉือนชนะ Tottenham hotspur ได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาลุ้นครับ ของจริงเย็นวันนี้ครับ เย็นวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ หกโมงครึ่งครับ แข่งที่สิงคโปร์นะครับ ICC2019 นะครับ ระหว่าง ยูเวนตุสกับ Tottenham hotspur นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับผมต้องลาทุกท่านไปเลยครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ลาทุกท่านไปเลยนะครับ สวัสดีครับ